เริ่มต้นเปิดร้านกาแฟกับเครื่องชงงบหลักหมื่นไปจนถึงไม่เกิน สองแสน บาท มีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ WEGA แบรนด์จากอิตาลีกันกับเครื่องชงหัวชงเดียวที่ขายดีที่สุด WEGA Picasso ตัวนี้หม้อต้ม หก ลิตร ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ บวกเพิ่มอีกเพียงแค่ สามหมื่น บาทเป็น เก้าหมื่นเจ็ดพัน ได้ WEGA Picasso สองหัวชงหม้อต้ม สิบ ลิตรครึ่ง รุ่นที่อึดถึกทนในตำนานอย่าง WEGA Atlas ตัวนี้หม้อต้ม สิบสอง ลิตรมาพร้อมกับวัสดุเป็นสแตนเลสขัดอย่างดีเลย ยกระดับร้านของเราให้หรูหราดูดีมีระดับด้วยไฟ แอล อี ดี รอบเครื่อง วัสดุก็เป็นสแตนเลสอย่างดี WEGA New Polaris มาที่สเปนกันบ้างกับแบรนด์ CREM มีให้เลือกถึง สี่ รุ่นด้วยกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ CREM อี เอ็กซ์ สาม หนึ่ง หัวชง ตัวนี้หม้อต้ม หก ลิตร แถมยังมีหน้าจอบอก timer แล้วก็บอกอุณหภูมิในหม้อต้ม ราคาเบาๆ เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะสองหัวชงหม้อต้ม สิบเอ็ด ลิตรครึ่งของ CREM ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งแสน กับอีก สามพัน บาท คุ้มค่าที่สุด ฟังก์ชันครบที่สุด ในราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก็ต้องยกให้รุ่นนี้เลยค่ะ CREM อี เอ็กซ์ สาม Display มีให้เลือก สอง ดีไซน์ ชุด kit ไม้ หรือว่าชุด kit สีดำ ตัวเครื่องสีเงิน หรือตัวเครื่องสีขาว มีหน้าจอบอกอุณหภูมิ และก็บอก timer ครบครันสุดๆเลยค่ะ มาที่ XLVI ของอิตาลีกันบ้าง แน่นอนใครที่เลือกแบรนด์นี้ต้องชื่นชอบในเรื่องของดีไซน์ที่เท่ๆแบบไม่ซ้ำใคร กับชุด kit ที่เป็นไม้ทั้งสีดำแล้วก็สีขาว นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีหน้าจอมอนิเตอร์ที่บอกทั้งอุณหภูมิในหม้อต้ม แล้วก็บอก timer รวมไปถึงสถานะการทำงานแบบละเอียดยิบเลยค่ะซื้อเครื่องชงคู่กับเครื่องบดทุกรุ่นเลือกได้เลยตามใจ ได้ราคาที่พิเศษสุดๆ แถมฟรีคูปองแลกซื้อวัตถุดิบอโรมาและหลักสูตรอบรมจาก Aroma Coffee Academy ของเรา เข้ามาชมแล้วก็ทดสอบเครื่องจริงกันได้เลยที่ Aroma Online Store Showroom หรือติดต่อตุกติ๊กที่ contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ